กลับมาอยู่กับเสรีดราม่าในเบรกสุดท้ายแล้วเดี๋ยวก็จะเล่าเรื่องนี้สั้นๆให้อาจารย์พูดแล้วก็เดี๋ยวจะเอาข้อความที่คุณผู้ชมส่งกันเข้ามานะก็เป็นเรื่องของคุณปารีณาเพนกวินแล้วก็ไมค์อาจารย์มันก็มีคลิปที่เขาทะเลาะกัน แล้วก็มีลักษณะคล้ายๆกับการบูลลี่กันไปมาทีมงานจะปล่อยคลิปมา อ่ะอันนิดเดียวคือมันเป็นการจากห้องประชุมคณะกรรมาธิการป้องกันและปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบนะครับอ่ะไปไปดูคลิปนี้เชิญครับ
ขอให้ท่านเข้าใจใหม่ เราอยู่กันด้วยปอที่อยู่เราเราอยู่กันด้วยกฎหมายประมวลซึ่งไม่ได้อยู่ปอสี่ร้อยยี่สิบนะฮะ
อ่าคือ คุณเพนกวินคะ ให้ คุณเพนกวินคะให้ดิฉันให้ดิฉันเนี่ยถามแล้วค่อยตอบนะคะแล้วท่านเนี่ยอย่าชี้นะคะเพราะว่ามันไม่ให้เกียรติอย่าชี้ที่นี่ไม่ใช่ม็อบนะคะที่นี่เป็นห้องประชุมกรรมาธิการ
ที่นี่ก็ไม่ใช่เล้าไก่ครับผม
แต่ที่นี่นะคะดิฉันเคยเลี้ยงไก่และดิฉันก็ไม่ชอบหมูด้วยค่ะ เอานะคะท่านประธานคะดูสิคะท่านประธาน
มันทำให้มันทำให้ห้องประชุมนี้มันดูแบบ
คือห้องประชุมนี้มันควรจะเป็นสาระ
ครับอาจารย์
นะคะ ว่าไอ้เรื่องความผิดความหามันอยู่ตรงไหนอย่างไรไม่ใช่มาประชดประชันไอ้นี่เล้าไก่ไอ้นี่เล้าหมูอะไรทำนองเหล่านี้นะคะ
ครับ ครับ
แล้วก็พอเขาบอกอย่าชี้ไอ้นี่ก็ยิงยกชี้ขึ้นมามันไม่ใช่มันผิดที่ผิดทางคือคนเราทำอะไรเราต้องรู้บทบาทและหน้าที่ของเรา
ครับ
นะเพราะฉะนั้นการที่คุณมาปะทะคารมกันซึ่งเป็นเรื่องไร้สาระไม่ได้แก่นสารอะไรกับที่ประชุมเลยมันเสียเวลา
มันทำให้ภาพ คณะกรรมการการประชุมครั้งนี้มันดูแบบ ไม่
แต่ว่าพี่เป็นพี่พี่จะไม่สรุปเกี่ยวกับเรื่องของคณะกรรมาธิการ
ครับ
พี่สรุปที่ตัวคน
อ่า
คือถ้าเป็นคนบอกอ๋อกรรมาธิการแย่ไม่ใช่
อ่า
คน
คนที่ไปทำให้ภาพของคณะกรรมการแย่
ใช่ คืออย่าไปด่ากรรมาธิการหรือว่าโอ้เนี่ยกรรมการธิการสภาแย่ไม่แหมไม่ควรจะมีกรรมาธิการเสียได้ภาษี อย่างนี้ตกลงเราจะล้มเหรอ เราจะไม่มีกรรมาธิการเหรอมันไม่ใช่
เพราะว่าคำถามต่อไปของก๊อฟเนี่ยก๊อฟจะถามต่อไปว่าจริงๆน้องสองคนเนี่ยก็เป็นเหมือนเขาก็บอกว่าเขากำลังเรียนอยู่ก็เป็นเด็กเนาะเวลาผู้ใหญ่
สัมมาคารวะควรจะมี
อ่า ก็เป็นอย่างที่ว่าเด็กควรมีสัมมาคารวะต่อผู้ใหญ่นี่คือที่หนึ่ง
อย่างคนที่ตั้งคำถาม
ครับ
ว่า นายกลุงตู่เนี่ย นอกจากจงรักภักดีต่อสถาบันแล้วทำอะไรเป็นเนี่ย พี่ว่าเกินไปนะต่อให้ท่านไม่ใช่เป็นนายกนะถ้าเราอายุยี่สิบกว่าแล้วคนอายุหกสิบกว่าเนี่ยก๊อฟก๊อฟจะพูดอย่างนี้กับผู้ใหญ่ไหม
ว่าด้วยเรื่องสัมมาคารวะเนอะอาจารย์เนาะ
เออสัมมาคารวะมันต้องมี ไปไปว่าผู้ใหญ่ คนเราขึ้นมาเป็นผบ.ทบ.ได้เนี่ย ถ้าทำอะไรไม่เป็นอย่างที่ว่าจะได้เป็นไหมฮะ ครับ
นี่ก็มองสองฝ่ายเมื่อกี้ตั้งคำถามสำหรับเด็กไปแล้วนะเรื่องสัมมาคารวะในขณะเดียวกันคุณปารีณาเธอก็เป็นผู้ใหญ่ก็อาจจะต้องมีความอดทนอดกลั้นคือไม่แดกกลับใช่
ก็ใช่นี่พี่ว่าทั้งสองคน
คือคือทั้งคู่อ่ะคือก็ไม่คิดรู้สึกอีน้องเด็กแหมจะบอกว่า
จะมาเล่นคารมกันทำไม ไม่ควร
เพราะว่า คือถ้าเด็กสัมมาคารวะดีซะแล้วมันก็ไม่เกิดเรื่อง
อืม
อ่ะสมมติเด็กสัมมาคารวะไม่ดีผู้ใหญ่ก็บอกเฮ้ยพูดอย่างนี้ไม่ได้นะคะแล้วไม่ด่าทอกันก็อาจจะภาพ
อืม คือไม่ใช่พอคนหนึ่งเล้าหมูอีกคนหนึ่งเล้าไก่เงี้ย
โอ้มันเอาอย่างนี้เมื่อกี้อาจารย์สรุปภาพนี้ไปแล้วจริงเมื่อมันมีเหตุการณ์เกิดขึ้นในห้องประชุมประชุมหนึ่งวงประชุมนั้นไม่ใช่คนผิด คนที่ร่วมประชุมและทำให้วงประชุมนั้นดูไม่ดีต่างหากคือคนที่ถูกประณามเนาะดังนั้นคณะกรรมการก็ให้ทำงานต่อไปแล้วก็เดี๋ยวเขาจะได้เลือกคนถูกว่าเออใครควรจะอยู่ใครควรจะไปต่างหากนะนั่นคือเรื่องของเราทั้งหมดในวันนี้เอาข้อความที่คุณผู้ชมส่งมาดีกว่าวันนี้มีข้อความอะไรให้อาจารย์พูดคุยกับเราบ้าง
ใช่ อือฮึ
ไหนมาดูนะครับใครที่ส่งมานะครับ Facebook slash เสรีดราม่านะครับก็ส่งให้เข้ามาเวลาใกล้จะหมดแล้วแหละทีมงานกำลังอ่ะ เราป้องกันตนเองกันเหมือนเดิมอ๋อนี่ว่าด้วยเรื่องโควิดอย่าไว้ใจการ์ดไม่ตก ไม่ได้ปลอดภัยจากโควิด แค่อย่างเดียวเราลดการแพร่เชื้ออื่นๆด้วย
มาหาดี
อ่าอาจารย์ยังพูดเรื่องมหาดีอยู่นะมาคือ
mask
อ่าต้องใส่ตลอดเลยห้า
ใส่หน้ากาก hand washing
อ่าดี
distancing
ดังนั้นเรายังใส่หน้ากากหน้ากากอนามัยไปตามที่ต่างๆโดยเฉพาะที่ชุมชนเสมอนะครับล้างมือบ่อยๆเท่าที่เราทำได้สุดท้ายระยะห่างทางสังคมสำคัญมากๆในช่วงนี้
มาหาดีค่ะ
เนาะเราจะรอดเชื่อก็ชอบวันนี้อาจารย์ปิดดีตั้งแต่ตอนต้นแล้วเมษาเราไม่รู้จักโควิดเลยเรามางุมมางาหลาแก้ไขเรายังสู้มันได้วันนี้เรารู้จักมันเราไป
เราเชี่ยวชาญขึ้นเยอะ
top เราเป็น top five ของโลกเรารอดถ้าเราช่วยกันนะอ่ะข้อความต่อไปเชิญครับความเด็ดขาดกับหน่วยงานของรัฐที่รับเงินจัดให้เด็ดขาดอ่าอันนี้อาจารย์เขาย่อไว้อาจารย์เขาไม่ได้พูดถึงหน่วยงานรัฐนะอาจารย์เขาพูดว่าอาจจะมีคนเกี่ยวข้องใครเกี่ยวข้องจัดการให้เด็ดขาดนะอาจารย์เนาะ <laughs> เราไม่ได้พูดเอาไปต่อไปต่อ ใส่ชุดนักเรียนดีที่สุดค่ะส่วนแยกแยะคนแปลกหน้าที่รอบเข้ามาโรงเรียนได้
จริง
จริง โรงเรียนเนี่ยเวลาไปโรงเรียนมันเห็นชัดเนาะ
ก็ละครเรื่องหนึ่งที่เมย์เล่นน่ะ นะคะ ที่เขาคุยกับเด็กนักเรียนที่ไม่แต่งเขาบอกว่าถ้าวันนี้กระเป๋าพวกเธอเนี่ยถูกขโมยไปเนี่ยเธอจะไปหาใคร เด็กตอบว่า ตำรวจค่ะ แล้วเธอรู้ได้ยังไงว่าเขาคนไหนเป็นตำรวจ
อ่า
เขาแต่งเครื่องแบบค่ะ แล้วถ้าเกิดตำรวจไม่แต่งเครื่องแบบเธอจะไปหาใคร
ก็ไม่รู้เลยทีนี้
นั่นไงเด็กๆก็ตอบไม่ได้ไง
ใช่ตอบไม่ได้เลยเห็นไหมเออดี
คือเราวิ่งไปหาตำรวจเพราะเขาใส่เครื่องแบบ แต่ถ้าเกิดว่าตำรวจไม่ใส่เครื่องแบบแล้วเราโดนขโมยกระเป๋าเราจะไปหาใคร
ใส่อะไรก็ได้ตามใจเหมือนกัน ดีไม่ดีเดินไปแจ้งนั่นคือโจรด้วย
ไม่เราก็ต้องไปตะโกนใครตำรวจคะใครตำรวจคะขอแจ้งค่ะเหรอ
แค่ตำรวจ เฮ้อเรื่องมันนิดเดียวจริง
แต่ถ้าเกิดเขาใส่ชุดกากีเราต้องตะโกนไหมนะ
ก็เห็นชัดว่าคุณตำรวจคะเออ
เออ
เนาะอ่ะปาข้อความต่อไป ควรมีไหมครับยกเลิกหรือให้ปฏิรูปอะไรห้าห้าห้า อันนี้ยังกว้างมากอ่ะ อ๋อนักเรียนชุดนักเรียนเนี่ยควรมีไหมครับยกเลิกหรือปฏิรูป
คือถ้าเราคิดว่าการใส่เครื่องแบบคือหนึ่งวิธีการของการจะปลูกฝังวินัย
ครับ
เราก็น่าจะต้องเก็บเอาไว้
อ่า
เพราะที่พี่พูดนี้พี่พูดตามสถิตินะ
ครับ
สองแสน กับห้าร้อยแปดสิบ
ไปดูตัวเลขเอา เนาะ
ใช่ไหมคะ
ต้องดูตัวเลขเอาดูตัวเลขด้วย
เพราะต่อไปเด็กโตจะต้องเจอระเบียบอีกเยอะ
ใช่ นี่ทำงานอ่ะเขาไม่ให้เธอออกไปกินข้าวอะไรเขาไม่ให้เธอแต่งตัวเละทั่วไปด้วยนะต่อให้เธอแต่งตัวได้แค่ไหนมันก็จะมีจุดจุดหนึ่งที่ได้เท่านี้ไม่แต่งอะไรก็ได้นะเด็กนักเรียนเหมือนเดิมนะฉันกับอาจารย์ไม่ได้ตื่นมาแล้วแก่เลยผ่านมาแล้วหมดทุกอย่างชอบอ่ะข้อความต่อไปเชิญเป็นแบบนี้ไงคะไม่มีทางคุยกันได้หรอกไม่มีความรู้ไม่มีความคิดเป็นของตัวเองไม่รู้จักเด็กรู้จักผู้ใหญ่แต่กลางยังคิดว่าคนที่เชื่อผู้นำม็อบเชื่อกันเข้าไปได้ยังไง
นาคีมีพิษเพียงสุริโยเลื้อยบ่ทำเดโชแช่มช้า
นี่ไง
ใช่ไหม คือแมลงป่องเนี่ยเมื่อเราดูพิษแล้วเนี่ยมันสู้พิษพญานาคไม่ได้แต่มันยโสอวดดีกว่าพญานาค
ไม่ได้ มันก็ขึงขังว่ากูมีพิษ
ใช่
นะอันนี้
หรือรู้น้อยคิดว่ารู้มากเริงใจ
อ่าคำพวกนี้แหละเขาถึงว่าเราอ่ะอืม อ่ะอย่างที่บอก รักษาตัวแล้วเรื่องโควิดเวลาหมดแล้วอาจารย์ฝากอะไรก็ได้เลยหนึ่งเรื่องเชิญอาจารย์ครับ
สังคมอยู่ด้วยกัน เราสามารถจัดระเบียบได้ เพราะเรามีกฎกติกามารยาท ถ้าแม้นว่าอยู่ร่วมกัน แล้วรักษากฎกติกามารยาทไม่ได้ความเป็นระเบียบเรียบร้อยสังคมจะเกิดขึ้นได้อย่างไรล่ะคะ
อย่างที่อาจารย์ว่าเลยนะครับก่อนจากกันวันนี้นะครับก็ขออนุญาตขอบคุณ True ห้าจี อัจฉริยภาพสู่โลกใหม่ที่ยั่งยืนของเราวันนี้ลาหมดแล้วครับอาจารย์เสรีก๊อฟและทีมงานลาไปก่อนครับสวัสดีครับ